เล่นสงกรานต์แล้วก็เมื่อยแล้วบาดนี้หาผักไปผัดใส่หมูพี่น้อง หาผักกะหล่ำ แล้วเบิ่งดีๆ ดู แล้วเบิ่งดีๆ ดู บ่งาม บ่งามอันนี้ เบิ่งอยู่ในถุงดู เออ หาเบิ่งดีๆ เด้อ โอ้ย กะหล่ำจักจั่งใดดอกเว้ย ดอกเขียวๆ ซ้ำๆ วันนี้แหม โอ้ย พอปานกันตายมัน บ่เอา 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 โอ้ย ว่าอย่าหด อย่าหด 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 อย่า อย่า ตัวซ้ำสิเปียกนี่ อย่าหด
โอ้ย ผู้ใดสิอยากหดเจ้า ทั้งเฒ่าทั้งบ่สดใส
เอา แม่งเอ้ย นั่นแหละ โอ้ย หน้าข่อยคือไข้ขึ้น ไข้ขึ้นจังซี่เนาะ แต่ละมื้อนี่เนาะ อุกอังเด้บาดนี้ ธรรมดาหั่นล่ะเนาะพี่น้อง ในโลกนี่มันบ่มีผู้ใดสมบูรณ์แบบดอก มีแต่สมบูรณ์ขึ้น สมบูรณ์ขึ้นนั่นล่ะ
Damn, shorty tripping.
Five and six fish.
Yo!
Seven and eight fish. Nine fish.
โอ้ อันนี้เป็นออร์แกนิกหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นออร์แกนิกค่ะ
ช่วยตัวเองสู้เหงาตั้งโดน บ่มีคน
ชิมได้ไหมคะ
ชิมได้ค่ะ
แต่ต้องล้างก่อนนะคะ
ต้องล้างน้ำก่อน
ใช่ค่ะ
แบบเน้นๆ
ป้า ป้า มีคนอยู่อยู่บ่ สิไปไส คือแต่งหน้างามแท้ บ่ได้ไปไสบ่
สิไปเฮ็ดหยัง ฮ้อน มื้อวานก็ไปเบิดมื้อ อีกอย่างหนึ่งบ่มีเงินเติมน้ำมันรถ แต่เช้าขึ้นมานี่บ่ทันได้กินหยังอยู่นี่ กาแฟก็บ่มี แต่งไปซะละ แต่งอยู่บ้าน
โอ้ย เมือดอกซั่น
ฮู้ทันมึงละกัน สิมายืมเงินกูแม่นบ่ ยืมกูบ่ได้ดอก